สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูอ้อยใจเช่นเคยนะคะในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์ คืออะไรเดี๋ยวเด็กๆตามคุณครูอ้อยมาเลยค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆไปทำยานพาหนะทางอากาศนะคะนั่นก็คือ จรวดนั่นเองค่ะเด็กๆใช้วัสดุกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็สีเทียนนะคะสร้างสีสันให้กับจรวดนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มพับจรวดกันเลยค่ะเด็กๆอันดับแรกนะคะพับครึ่งกระดาษนะคะพับกระดาษให้ได้ครึ่ง ด้านยาวนะคะ ด้านยาวของกระดาษ เอ สี่ นะคะ อย่างนี้นะคะเด็กๆพับให้ได้ครึ่งอย่างนี้ค่ะ แล้วพับ ด้านบนนะคะมาตรงกึ่งกลาง กระดาษนะคะเพื่อทำให้ได้มุม ที่แหลมนะคะ ได้มุมสามเหลี่ยมนะคะ พับแล้วนะคะ ได้สามเหลี่ยมแล้วก็พับลงนะคะพับลง กึ่งกลางนะคะเว้น ด้านข้างตรงนี้ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ด้านข้างเว้นลงมาให้ได้กึ่งกลางอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะเด็กๆ เว้นตรงนี้ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะไม่ต้องพับตรงสามเหลี่ยมชิดมากนะคะพับลงไปอย่างนี้ค่ะ หลังจากพับตรงนี้แล้วเราก็ พับ มุมแหลมอีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆ ให้ได้กึ่งกลางนะคะพับให้ได้ นี่มุมสามเหลี่ยมแหลมๆอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ออกมารูปแบบนี้ค่ะเด็กๆพอได้อย่างนี้แล้วแล้วก็ พับ ตรงกลาง นี้นะคะล็อกตรงนี้ไว้เพื่อไม่ให้ เปิดนะคะแล้วก็พับคู่ พับนี้กบกันอย่างนี้ พับปีกค่ะเด็กๆปีกนะคะ พับปีก ปีกสองข้างนะคะ แยกออกเห็นยังคะเด็กๆได้จรวดแล้วเห็นไหมคะ ได้จรวดแล้ว เราก็เพิ่มสีสันของจรวดค่ะเด็กๆทำลวดลายก่อนก็ได้แล้วแต่เด็กๆจะทำลวดลาย สวยๆนะคะ ข้างนี้นะคะ ระบายสีเลยค่ะ ระบายสีที่ปีกนะคะ ครูชอบหลากสี เด็กๆก็ระบายตามจินตนาการของตัวเองเลยค่ะ ใช้สีอะไรก็ได้นะคะ เด็กๆจำได้ไหมจากที่เด็กๆเรียนในหน่วยสีและเด็กๆจำสีได้ไหมคะ ว่า สีมีสีอะไรกันบ้าง เด็กๆชอบสีไหนก็ระบายสีนั้นเลยค่ะ กางออกดูสิว้าวเห็นยังคะเด็กๆสวยยัง แล้วเราก็ พุ่งไปเลยเวลาเรานั้นเวลาวิธีเล่นนะคะเราก็จะจับด้าน ท้องของจรวดนี้นะคะเห็นไหมคะแล้วก็กางปีกออกแบบนี้แล้วเราก็ พุ่งไปเล ยนะคะให้เด็กๆลองไปทำดูนะคะ กิจกรรมนี้ก็ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะให้แข็งแรงนะคะแล้วก็เสริมสร้างความฉลาดทางอารมณ์นะคะทำให้เด็กๆได้เล่น อย่างสร้างสรรค์นะคะแล้วก็สนุกสนานด้วยค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูอ้อยใจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆบ๊ายบาย